วันนี้เรามาดูพืชสมุนไพรประเภท ไม้ยืนต้นกันบ้างนะครับ ที่เห็นที่ข้างหน้านี้ก็คือไม้แดงหรือต้นแดงนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ พบเห็นทั่วไปตามป่าเบญจพรรณ ป่าแล้ง ป่าเต็งรังนะครับ เป็นไม้ที่ทนแล้งได้ดี ไม้แดงจัดเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ เนื้อไม้มีคุณภาพดี ลักษณะใบของต้นไม้แดงนะครับ เป็นใบประกอบแบบขนนกนะ มีใบย่อยนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ ใบนะครับ ออกตรงข้ามกันนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของสมุนไพร ส่วนของดอกนะครับ จะมีรสสุขุมนะครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้ บำรุงหัวใจ ส่วนของเปลือกไม้แดงนี่จะมีรสฝาดร้อนนะครับ ช่วยปรับสมดุลธาตุนะครับ แก้อาการท้องร่วงนะ ขับฟอกเลือด ส่วนที่นำมาเข้ายาได้บ่อยก็คือส่วนของแก่นนะครับ ส่วนของแก่นไม้แดงจะมีรสฝาดร้อนแล้วก็ขื่นนะครับ มีสรรพคุณ ขับฟอกเลือด บำรุงเลือดนะครับ ดับพิษเลือดต่างๆนะฮะ ดับพิษ ไข้พิษไข้กาฬนะฮะ แก้กระษัยนะ แก้ท้องเสีย แก้ปวด แก้อักเสบจากฝีภายในนะครับ นะ ตัวนี้มีความน่าสนใจมากนะครับ หมอพื้นบ้านบางท่านจะนำไปใช้เข้ายาแก้ฝีภายในนะฮะ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเห็ดที่เกิดจากต้นแดง หรือจะเรียกว่าเห็ดไม้แดงนะครับ เห็ดไม้แดงจะมีรสฝาดเย็นนะครับ แก้ไข้พิษไข้กาฬนะครับ แก้พิษฝี นะครับ แก้อักเสบ แก้ไข้รากสาดนะครับ ใช้แก้พิษต่างๆ ส่วนของฝักนะครับ อันนี้ก็ลอกเอาไปกินหมดแล้วนะ ฝัก ฝักต้นแดงจะออกเป็นแบนๆนะครับ ข้างในจะมีเมล็ด เม็ดจะคล้ายเป็นพวกเม็ดกระถินนะครับ แต่ว่าออกเป็นสี น้ำตาลอมเขียวนะ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็ลอกกินหมดแล้ว เดี๋ยวจะหาเม็ดให้ดูนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ ก็ลอกเอาไปกินหมด นี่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 ฝักอ่อนนะครับ ลักษณะฝักอ่อน พอแก่เขาก็จะแตกออก ร่วงลงพื้นแล้วก็เกิดเป็นต้นใหม่ กระลอกกินหมดเลยนะครับ